โอเคท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกอคลิปนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ใครสนใจที่จะเข้าเพจ jameschtv ก็สามารถกดไปที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ยังไม่พอท่านผู้ชม เรายังมี Discord ให้ท่านผู้ชมได้มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนมากผมจะ on Discord บ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบสงบแล้วมีคนออกกลุ่มบ่อยกันไป
Okay.
ก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วมีระบบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันด้วย แม้ถึงคาสิโนก็มีนะคนดูก็สามารถมาเล่นคาสิโนกันได้นะผมมาเสียสล็อตไปประมาณ 1,000 เลยนะโคตรเท่เลย แจมยังไม่พอท่านผู้ชม และเราก็ยังมี TikTok ท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถกดติดตามกด Follow และกดใจให้คลิปของผมได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย Let's go
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม jameschtv อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะทุกคนนะเราก็อยู่ใน Minecraft review กันอีกแล้ว วันนี้เรามากันใน Add-on สวรรค์นะทุกคนนะและ Angel มันจะเป็นเมืองที่อยู่บนสวรรค์นะทุกคน ใช่ มันเป็นเมืองที่แบบอยู่บนสวรรค์นะอยู่ข้างบนฟ้าเลยทุกคน นั่นแหละ ก็จะประมาณนั้นเนาะ มันก็จะแตกต่างจากประตูสวรรค์หน่อย แต่ผมคิดว่ามันก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่าการสร้างจะเป็นอีกแบบ โอเคทุกคนก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะ ใครที่ยังไม่กดก็ฝากกดกันด้วยละกัน ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยดีกว่า Let's go man โอเคนะทุกคนนะ ข้างหน้าเราก็จะมี2กล่องใช่ไหม นี่คือประตูไปสวรรค์ มันจะมีสูตร craft สูตร craft ก็อยู่ใต้ล่างคลิปนี้ ลิงก์นี้ ไม่ต้องบอกว่าคลิปนี้นะ ใต้ล่างแบบไอ้ตรงช่องคำอธิบายนะนั่นแหละ ก็จะมีประมาณระดับของนะทุกคน แล้วก็จะมีไข่ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะก็ขออนุญาต แป๊บนะ ขออนุญาต โอเค เรียบร้อย เช้าละ สว่างสวัย โอเค เรามาดูเซตแรกกันก่อนนะ damage ของเซตแรกอยู่ที่ 11 เลยเหรอ โอ้โห โคตรสุดอะเออจริง ดูดิ 11 เลย ผมในความคิดผมไม่แน่ใจว่ามันจะตัดไม้เร็วไหม เดี๋ยวเราต้องลองเป็น survival ทุกคนนะ โอเคถ้าตอนแรก game mode นะทุกคน MODE 0 นะนี่ไงเรียบร้อย เราเริ่มจาก game mode 0 ดาบคือเรารู้อยู่แล้วว่ามีอะไรคลิกขวาก็ไม่มีอะไร ตีก็ไม่มีอะไร ดูซิว่าตัดไม้เร็วไหมโอ้ เร็วมากนะขุดดิน โอ้ เร็วนะ โอเค ถ้าทำนี้ก็อันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะทุกคน มาดูดาบดิทุกคน ดูดาบดูดาบดูดาบ ปะนัดเดียวแตกบอกเลย ก็อาวุธก็จะมีประมาณเท่านี้นะทุกคนนะ อาวุธคือไม่มีอะไรมากเลย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม คือแบบแสง แบบที่จับเป็นสีทองแล้วก็แบบ ส่วนตรงแบบตรงปลายๆก็จะเป็นเหมือนกับแสงสว่างอ่ะ นี่ก็ pickaxe เนาะแล้วก็เป็นที่ขุดดินแล้วก็ เป็นตัวขุดนี้เนาะ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับแบบของนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูโมเดลของเซตต่อไปนะทุกคนนะ let's go man โอเคนะทุกคนนะ แล้วก็มาดูอาวุธเซตต่อไปเลยสำหรับผมนะ มันก็ไม่ได้โหดนะทุกคนดูดิ เห็นไหม มันก็แปลกๆเอาจริง เดี๋ยวเรามาทดสอบการตัดไม้ก่อนว่ามันพอๆกันไหม ต้องดูต้องดู เกดูดิดูดิ ตัดไม้ ช้ากว่ามากเลย ช้ากว่าขุดดินแหละทุกคน ขุดดินเร็ว ขุดดินเร็ว ถือว่าเร็วใช้ได้เลย จริงๆนะ ถือว่าเร็วใช้ได้เลยสำหรับอาวุธเนาะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับอาวุธคือไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราต้องไปดู ของอย่างต่อไปเลยว่ะ พวกชุดเกราะอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมรีบรีวิวเนาะ โอเค let's go man โอเค ทุกคนมาดูชุดเกราะกันเลยนะทุกคนนะ ชุดเกราะดูดิ ชุดเกราะใส่ปุ๊บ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  ไม่มี buff อะไรให้นะ แต่ว่าโคตรเท่เลย เนี่ย เท่จริง เท่จริง ถือว่าเท่มากๆ โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับชุดเกราะทุกคน เรามาดูพวกหมวดหมู่ NPC กันเลยเนาะ ส่วนประตูอ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนสร้างแล้วก็พาทุกคน ไปเอาชีวิตรอดบนนั้น แล้วไปตีบอส โอเคไหม โอเค let's go man โอเคนะทุกคนนะ แล้วก็มาได้ไข่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีประมาณ 8 ใช่ไหมทุกคน 8 ฟองเนาะ มาดูอย่างตัวแรกก่อนแล้วกัน ก็จะเป็น NPC ธรรมดาเลยนะทุกคน รู้สึกเหมือนจะ ได้ไหม ขอเรียกที่ขวาดู มันไม่ได้นะทุกคน มันเหมือนนักบวช เอาจริงเหมือนนักบวชธรรมดาที่ จะ spawn บนสวรรค์นะทุกคนนะ ในความคิดผม โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็น spider นะทุกคนนะ spider เวอร์ชันสวรรค์นะทุกคน ไม่สามารถพบได้ตามพื้นดินนะทุกคน ยกเว้นบนนั้นเลย โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็น อ๋อ shulker box ผมคิดว่าไอ้ตัวนี้คือไอ้ตัวถือขวาน เชื่อผมดิ shulker box เน่าเลยอะ ตัวนี้เป็นซอมบี้บนสวรรค์7K เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไฟมาเลยเนี่ย พี่ไม่โคตรเก่งเลยว่ะ เดี๋ยวนี้ตัวนี้แหละจะเป็นโอ้ ตัวนี้นอนโคตรน่ารักเลย เดี๋ยวตัวต่อไป อ๋อ ไอ้นี่ผมรู้เลย ตอนที่เราแบบนอนกลางคืนนะทุกคนมันจะมา ถ้าเราไม่นอนหลายๆวันเนาะ โอเค ตัวไปเป็นอ๋อจิ้งจอก frog นะ จิ้งจอกสวรรค์ 7K โคตรเอาเรื่อง ตัวต่อไปน่าจะเป็นไก่ ไม่ใช่ว่ะ ใช่ปะอ๋อ นี่ไงบอสสวรรค์เราที่เราต้องกระทืบมันนะ แล้วพี่แกดูดิ ไฟอย่างเดียวเลย โคตรสุดอ่ะ อู้ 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 ไอ้นี่เถื่อนว่ะ เถื่อนกว่าบอสดิอ่ะ ก็สำหรับใครก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการขึ้นสวรรค์กันเลยดีกว่าทุกคน Let's go man โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มีชีวิตรอดกันแล้วนะ เป็น survival เลย ขั้นตอนการทำประตูนะทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ให้เราวางบล็อกนะทุกคน วางบล็อกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ใช้ไฟแช็กนะทุกคนจุด จุดไปที่มันอ่ะนี่เห็นไหมทุกคนมันจุดละเห็นไหมแล้วก็จุดอีกทีนึงปึ๊บ เห็นไหมทุกคน ถ้าเราจุดครบอ่ะปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย พอเราจุดครบเรียบร้อยใช่ไหมทุกคน มันจะเป็นการสร้างบล็อกนี้ บล็อกนี้ไม่สามารถเสกได้นะ จากที่ผมเห็น โอเค แล้วก็ให้เราวางบล็อกเข้าอย่างเงี้ย เข้าอย่างเงี้ย แล้วก็เข้าอย่างเงี้ยทุกคน แล้วเราก็น่าถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน แล้วก็วางอันประตูไม่ได้เหรอ ตัวไหนตัวนี้ใช่ไหม อ๋อ วางตรงนี้นะทุกคน อ๋อ ก็แสดงว่าตัวนี้ไม่ต้องใช้ดิใช่ป่ะทุกคน อ๋อใช้อยู่ใช้อยู่ใช้อยู่ เนี่ย มันก็จะประมาณนี้เนาะ นี่คือทางเข้าสวรรค์ไว้ทุกคน นี่คือของที่ผมเตรียมมานะทุกคนนะ โอเคใส่ก่อนเลยแล้วก็แอปเปิลทอง 10 ลูกพอเนาะ แต่เราโดดลงไปเลยทุกคนอุ้ยเสียวว่ะ ไปเลยทุกคนตุ้ม โอเคก็จะมาไปเรียบร้อย เดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกคนบินชมที่นี่ก่อนเลยละกันเนาะ นี่นะสวรรค์ทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็จะมีเป็นแท่นสักอย่าง แล้วก็ประมาณนี้เลยนะ นี่คือสวรรค์ เมืองบนสวรรค์นะทุกคน มีประตูนรก มีประตูเอนเดอร์ และนี่ก็น่าจะเป็นจุดที่บอสเราอยู่ ก็จะประมาณนี้เลย นะทุกคนเห็นไหมแม่ที่ต้องบอกจุดนี้สิบอสอยู่ ดูนี่เห็นไหม โอ้มีครบทุกอย่างบอกเลยโคตรสุด ผมจะพาทุกคนมาผจญภัยที่นี่แหละ โอเค เราไปเริ่มดูการผจญภัยกันดีกว่าทุกคน โอเคทุกคนนี่คือจุดที่เราเกิดนะ เรามาดูก่อนว่ามีอะไรบ้างเนาะ ก็ไม่มีอะไรบ้างเลย ก็มี NPC ชาวบ้านธรรมดาเนาะ ที่แบบแลกของได้ อู้ต้องปล้นแล้ววะ ต้องปล้นแล้วบ้านเนี่ย โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด แต่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวพามาสำรวจก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็เหมือนกับอันนี้นะ แต่ว่าที่นี่จะดีหน่อยที่ว่ามันอันนี้ทุกคน มันดีอ่ะมันดีเพื่อนมันดี เฮ้ยพ่อค้าหนังสือ โอเค อุ้ยใจเย็นใจเย็น อุ้ยอุ้ยอะไรอะ shulker box เหรอ โอ้นี่ไงผู้พิทักษ์นั้น ไม่แน่ใจว่าตีแรงไหมแต่ผมยัดแอปเปิลก่อนดีกว่า ผมจะกระทืบมันทุกคน มาดิมาดิมาดิ เนี่ยนี่นี่อุ้ย นี่นี่นี่ไงผู้พิทักษ์เหรอผู้พิทักษ์เหรอเรียบร้อยผู้พิทักษ์แตก ถามว่าแรงไหมแรงนะ นี่คือประตูไปนั้น เดี๋ยวเราต้องเริ่มไปผจญภัยกันตีบอสละเอาอันดับแรกที่ผมไปสำรวจนั้นก่อนเลย สำรวจ อันนี้คือตรงลงนะทุกคนลงจากที่นี่นะ เมืองสวรรค์ สำรวจอันนี้ก่อนเลยเนี่ย ฝั่งนี้เนี่ย อันนี้เนี่ย โอ้ยอุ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 ้ย อุ้ยอุ้ย ต้องโดดข้ามว่ะ โคตรสุดอะแล้วไปทางไหนต่อได้วะเนี่ย ผมตกเลยนะเอาจริงผมลงไปนี่คือเรียบร้อยเลยนะ โคตรแย่ว่ะ อันดับแรกต้องหาทางไปก่อนทุกคนไปยังไงวะ ประเด็นคือมันไปยังไงวะทุกคน เดี๋ยวนะ หาดูก่อนแป๊บนึง ผมจะต้องโดดอุ้ยอุ้ย โอเคทุกคนผมกลับมาแล้วนะ เมื่อกี้คือแบบเกินผมพลาดว่ะ ขอไปจริงขอไปจริงผมลืมดู อันดับแรกเราต้องแบบไปตรงนี้ใช่ปะ ผมจะไม่พลาดละผมสัญญา แล้วก็โดดลงตรงนั้นใช่ปะ ใช่แหละเพราะมันไม่มีทางไปแล้วอะทุกคน โอ้ยผมเสียวเนี่ยโอ้ย อุ้ยอุ้ย ไม่ โอเคทุกคนผมจะไม่ยอมตายโง่ๆเป็นรอบที่3อะนะ เพราะว่ามันเกินไปละผมต้องเอาบล็อกว่ะขุดบล็อกทองได้ไหม บล็อกทองสัก2บล็อกอะไรเงี้ย ขุดหน่อยร้อยหน่อยโอ้ทุกคนยิงน้ำผมฟาร์มทองอย่างนี้แบบรวยจัดเลยอะ จะไปกระซวกหน้าบอสต้องทำยังไงนะมันไม่เชิงว่าบอสอะจริงมันไม่ได้โหดขนาดนั้นอะ ใช่ไหม มันต้องแบบยังไงวะ ผมต้องมาตรงนี้ใช่ปะแต่หลักเลยคือเราต้องโดดนี่ ไม่ก็ ต่อบล็อกไป ทางที่ผมเลือกคือผมต่อบล็อกไป ผมจะไม่ตายทุกคน ทุกคนเชื่อดิ โอเคได้อยู่ปุ๊บเรียบร้อยแล้วมาที่นี่ละ ถ้ามันมีสะพานเชื่อมอีกฝั่งคือแย่มากนะโอ้โห spider อุ้ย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  buff ก่อน buff ก่อนเลย buff ก่อนเลยโอ้โหที่นี่ นี่ต้องมีอะไรคุ้มกันแน่เลยทุกคนใช่ปะไม่งั้นมันจะไม่เป็นอย่างนี้หรอก เชื่อแรงนะ กัดเถื่อนมากทุกคน กัดเถื่อนมาก โอ้โหที่นี่เอาดิ เอาดิเอาดิ มาผมเข้ารูทของเลย อุ้ย shulker box shulker box อะไรโอ้โหแป๊บนึง ผมบินได้ผมบินได้ เรียบร้อย shulker box แตก shulker box แตกมันชื่ออะไร shulker box ปะ เรียบร้อยชนะชนะชนะเรียบร้อยเรียบร้อย ตัวนี้ต่อตีตีตีบนตีล่างตีบนตีล่างเอาจริงมันไม่ได้โหดเว้ยเพราะอะไรมันทำให้เราบินได้อะทุกคน สำหรับผมนะมัน ไม่ได้โหดว่ะ จริงๆนะโคตรกากเลย อ๋อผมรู้ละบินขึ้นไหนบินขึ้นนี่ไง โอ้ยแต่เราต้องต่อตรงนี้อยู่ตรงนี้โอเค ตัวไหนวะ อ๋ออยู่นี่ไง เฮ้ยจะบินไปสวรรค์ยานะ เอาไงดีวะ ผมบินไปสวรรค์ไม่ได้นะเว้ย โอเคเราจะตกละ ปึ๊บเรียบร้อยโอเค จักรบล็อกวิ่ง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 ตีตี ตีตีโอเคสวยสวยตีตีโอเคเรียบร้อย สวยสวยสวยโอเคสวย ไม่ได้บอสวะโอ้สิ่งที่ให้มาคือ name tag โอ้โหของแต่ละอย่างขอบคุณมากพี่ โหทุกคนยิงได้ไหมเนี่ยลูกเดียวพอ ลูกเดียวก็เฟี้ยวได้ใช่ปะเอาไม่มีลูกอีกโอ้โหสุดยอด นี่สินะเขาเรียกว่าการ survival ที่แท้จริงนะ โอเคผมไม่อยู่ละใช่ปะหมดแล้วใช่ไหม ชักเกอร์บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่ายังไม่อยากไปสวรรค์ ผมก็อยู่สวรรค์อยู่แล้วเนี่ยเอาชิบหายแล้วทุกคน เนี่ยชิบหายของจริงนะเนี่ย ผมบินได้ผมจะตุยไหมเนี่ย เฮ้ยรีบหมดรีบหมดโอ้ยรีบหมดหมดละ วิ่ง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 ทุกคนผมวิ่ง ผมวิ่งเลยผมวิ่งเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ ผมจะไม่ตายโง่ๆทุกคน อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหโอ้ตกใจ โอ้โหเมื่อกี้ เกินไปไหมโอเคผมพิชิตตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะ มันไม่เชิงว่าพิชิตแบบทุกคนมันกากเกินเอาจริง ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าข้างนี้มันมีอะไรวะผมยังงงเลย เดี๋ยวต้องเข้าไปที่นี่เลยตรงนี้แหละจุดแหล่งบอสใหญ่ จริงก็ไม่ได้โหดนะสำหรับวันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับของคอมเนาะคลิกขวาไปโอ้โหมาดิ มาดิ นี่คือว่าเจ๋งมาเลยเออนี่ไงฉันเจอคนกระทืบแล้ว เรียบร้อยเละไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ โอ้โห เดี๋ยวนะ คนพิชิตบอสเดี๋ยวเดี๋ยวคนพิชิตบอส เดี๋ยวมันต้องผมไม่ใช่วะ เอาว้าไปละเอาว้า คนพิชิตบอสมันต้องผมไม่ใช่เหรอวะทำไมไอ้นี่อ่ะ ทำไมต้องเป็นแกโอ้โห ของดีเนี่ยทองด้วยแล้วก็ดาบ พิชิตดาบ ฉันมานี่เพื่อพิชิตดาบ โอ้สุดจริง เออก็จะประมาณนี้เลยแหละมันก็ไม่น่ามีอะไรให้ผมทำมาแหละเดี๋ยวพาทุกคนชมเมืองนะ ว่ามีอะไรบ้างเอ้ยว่าไงแกฉันรีบไปละรับกระสุนปืนแทนด้วย เดี๋ยวเรามาดูเมืองเล็กน้อยๆนะว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ก็เท่าที่เห็นว่าทุกคนมันไม่ได้ใหญ่เลยเว้ย เผื่อผมแบบพลาดจุดไหนไปขอดูก่อน นี่คืออะไรวะกล่องครับเอาเรื่อง อันนี้คืออะไรวะผม โอ้ทุกคน โอ้โห เมื่อกี้เกือบแล้วนะ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้บอสนี้มันเกิดตรงไหนวะผมหาไม่เจอว่ะเอาว่าคร่าวๆแค่นี้เนาะเพราะว่ามันเยอะมากแล้วไว้เจอกันทุกคน ผมจะไปเกิดใหม่ละ โอเคนะทุกคนนะก็สำหรับ Addon นี้เนาะก็ มันก็จะประมาณเท่าที่ทุกคนเห็นนั่นแหละเนาะพาทุกคนไปพิชิตดูแล้วกันก็ถ้าถามว่ามันง่ายไหมเอาจริงมันง่ายมากเลยนะถ้าเปรียบเทียบกับของ mod คอมอะเนาะต้องเข้าใจทุกคนต้องเข้าใจ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย นะ mod ไหนอะไรจัดมานะผมลงมาทำให้ทุกคนดูเลยว่า มันเป็นยังไงหรืออยากให้ผมหา addon อะไรมารีวิว ก็สามารถบอกได้ว่าผมจะหามาให้ได้เลย ไม่ว่า addon นั้นจะอยู่เว็บไซต์ไหนจะจัดให้ไว้ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ใครที่มี E อะไรเขาเรียกว่าไม่ใช่ E เขาเรียกว่า shader 4K ทุกคนก็สามารถบอกผมหน่อยแล้วกัน เอ้า เดี๋ยวนะ สวรรค์ spawn บนหัวฉันเหรอ นาย